สวัสดีทุกคนกันนะครับ อยู่กับช่อง K3Chanel นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน Roblox กำลังที่มีชื่อว่า Anime Ranger X นี่คือนะครับ ซึ่งที่ผมก็จะมาทำการสอนหา Reroll นะครับ ก็คือนี่เลย ตัวของ trait reroll นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าการหานี้มันเป็นบั๊กหรือว่าเกมจงใจทำมาให้นะครับ ก็สำหรับใครอยากรู้นะครับว่า Reroll ทำอะไรได้ก็ไปที่ตัวของ trait นะครับ ก็คือ Reroll เราสามารถสุ่มของ buff ได้อ่าเช่นผมมาสุ่มให้ตัว King Ant ก็คือปั๊บนี่ทุกคนก็คือสุ่มได้ มันจะแบบเป็น rate ตามนี้นะครับ ก็ทุกคนก็ลองไปอ่านเอา โอเค ก็ส่วนวิธีการหา reroll นะครับ ก่อนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย ซึ่งวิธีการหา reroll นะครับ คุณลองไปที่ตัวของ Evo นะครับผมลองไปให้ดู แล้วก็มาข้างไงนะ มันจะมีอยู่สองตัวที่เหมาะกับการฟาร์ม reroll นะครับ ก็คือตัวของโอคารุนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ยังไม่แบบยังไม่ Evo นะครับ เป็น อันนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวพิกโกโลนะครับระดับ epic ซึ่งมันฟาร์มได้ยังไง ก็โดยการฟาร์มนะครับ คือเราจะทำการ อ่า ผมลองให้ดู ถ้าเกิดเรา Evo ตัวนะครับ ถ้าเกิดเรามาเป็นตัวนี้ อ่า อันนี้ก็คือต้องใช้ Ranger Crystal ยี่สิบ ในการทำครับ โอเค ถ้าเกิดผมไป Evo ตัวของโอคารุนนะครับ ปั๊บ นี่ทุกคนสิ่งที่ได้คือ ห้า reroll เห็นไหมทุกคน การ Evo ตัวหนึ่งครั้ง เราจะได้ ห้า reroll ใช่ครับ นี่ก็คือเป็นการฟาร์ม trait reroll นะครับ ก็คือในนี้ ส่วนวิธีการหา ตัวของ Ranger State เอ้ย Ranger Crystal ก็คือไปลง Challenge เอานะครับ หรือไม่ก็ดูคลิปที่ผมได้ลงไปนะครับ ซึ่งเหมือนทุกคนการ Evo แต่ละครั้งอ่ะ มันทำให้เราได้ Reroll ห้า แถม Ranger State ก็หาไม่ยากมาก ก็คือมันแค่ลง Challenge ถ้าเกิดมันมาชั่วโมงหนึ่งเราได้ สามสิบ up อยู่แล้วปกติ ถ้าเกิดดวงคุณไม่ได้แย่เกินไป ซึ่งตัวที่เหมาะกับการ Evo ก็คือตัวที่ Evo ง่ายนะครับ ก็จะมีตัวของอันนี้เป็นตัว Turbo เป็นตัวของโอตาคุนะครับเลยก็คือตัวโอคารุน แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวของ Dragon Orb นะครับ คืออันนี้คืออันนี้ก็หาง่ายเหมือนกัน คือลงที่ Ranger State หานาโนอันนี้นะครับ ก็มีโอกาสออกค่อนข้างสูง แล้วก็อันนี้ก็หาได้จาก Story ปกติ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  ที่คนหาง่ายมาก แต่ว่าคุณต้องเตรียมทองมาระดับหนึ่งสำหรับการทำอะไรนะครับ ก็โอเคมาเดี๋ยวผมอีโวตัวให้ดู ครับ อ่า อีโวโอตาคุอีกรอบ ฟึบ นี่นะคนได้มาอีกห้า reroll เห็นไหมทุกคนผมถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราสามารถฟาร์ม reroll ได้เรื่อยๆไม่อั้นเลย โอเค แล้วก็มาสุ่มเล่นดีกว่า ผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมมี reroll อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด อัน ดูกันว่าผมจะได้ของดีบ้างไหม Sniper spam เลย อ้าว ค้างคนค้างไปแล้ว เออ โอเค ก็พอได้นะครับ เป็น sniper กับ Colossal โอเค ก็ไม่ครับสำหรับวิธีการฟาร์ม reroll ก็คือไม่ยากเลยทุกคนคือ เราไปลงตัวของ Ranger Stage เพื่อ Evo Piccolo ไม่ก็ทำการ Evo Otaku นะครับ ซึ่งสองตัวนั้นก็หาได้จากการสุ่ม summon นะครับอ่ะเราก็มาดูกันว่าตู้นี้จะมีไหม ผมลองปึ๊บ โอเคทุกคนตู้นี้ไม่มี คือต้องให้ Epic เป็น Piccolo หรือไม่ก็ตัว Legend เป็นตัวโอคารุนนะครับ อืม อันนี้ ตู้นี้มี Piccolo อยู่นะครับทุกคน แต่ว่าตัวนี้มันแพงมาก แนะนำว่ารอตัวนี้ก็ได้ ถ้าเกิดแบบเสียดายเพชรนะครับ โอเค คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันนะครับ ถ้าเกิดอยากให้สอนวิธีทำอะไรก็สามารถบอกได้คอมเมนต์เลยนะครับ คลิปนี้คงต้องไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้สะดวกกับการฟาร์ม trait reroll นะครับ แล้วก็มา full ปรับปรุงด้วยกันเถอะ มา คลิปนี้ก็ไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ